มันมีคำพูดในบทเพลง Liverpool ครับ You Never Walk Alone ในเนื้อเพลงมันจะเขียนว่า walk on walk on คือเดินต่อเดินต่อ มันก็มีสองอย่างอะชีวิตอะก็คือไม่หยุดก็เดินต่อไปเลย ความหมายดีมากเลย ให้เชิดหน้าสู้กับปัญหาวันไหนแบบพายุผ่านพ้นไป เราก็จะเจอท้องฟ้าสีทองผ่องอภัยประมาณนะครับ เชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งที่เรารักอะแล้วมันออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจจริงๆอะมันจะ inspire ชีวิตเราได้มากกว่า ก็คือผมเป็นลูกคนที่สามขายอุปกรณ์ไฟฟ้าครับเป็นกิจการของครอบครัวครับเปิดมา สี่สิบ ปีแล้ว พ่อกับแม่วางไว้ไงครับต้องมาต่อเขาอะตั้งแต่เด็กมาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มารับภาระอะไรของครอบครัวขนาดนั้นนะครับก็คิดว่าเรียนจบมาแล้วก็ไปทำงานบริษัทที่กรุงเทพเออแต่กลายเป็นว่าพลิกผันอะกลายเป็นว่าผมต้องมาแบกรับทุกอย่างของครอบครัวครับ เชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งที่เรารักอะแล้วมันออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจจริงๆอะมันจะ inspire ชีวิตเราได้มากกว่าผมเรียนการตลาดมาแต่ในฝันผมจริงอะผมก็จะเป็นมือปืนรับจ้างอะเป็นผู้บริหารมืออาชีพนี่แหละมันยากครับคุยกับตัวเองเยอะมากครับ พ่อแม่ก็ทะเลาะกันก็มีถ้าเราไม่อยู่ก็ไม่มีใครช่วยมันมีคำพูดในบทเพลงของ Liverpool ครับ You Never Walk Alone ในเนื้อเพลงมันจะเขียนว่า walk on walk on คือเดินต่อเดินต่อมันก็มีสองอย่างอะชีวิตอะก็คือไม่หยุดก็เดินต่อไปเลยความหมายดีมากเลยให้เชิดหน้าสู้กับปัญหาวันไหนแบบพายุผ่านพ้นไปเราก็จะเจอท้องฟ้าสีทองผ่องอภัยประมาณนะครับ ครอบครัวมาที่หนึ่งอยู่แล้วรักครับรักรักแม่รักพ่อไม่อยากทิ้งเขาอะมันเป็นหน้าที่อะครับเงินมันต้องเอาไว้เลี้ยงชีพอยู่แล้วอะครับแต่ว่าบางทีเราเราทำงานไปมันเหมือนหุ่นยนต์อะคือตื่นมาทำงานทำงานทำงานหาเงินกดดันก็คือเหมือนห้ามป่วยห้ามตายบริหารเงินเราอะแล้วมันมันเจ๊งมันก็เจ๊งหมดอะต้องสู้อะครับ ขายของไปบางทีก็ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างอะถ้าทุกบิลที่ขายแล้วได้ตังค์มาหมดเนี่ยตอนนี้ผมรวยมากเลยนะแต่ประเด็นมันไม่ได้ไงผมชอบใส่เสื้อ Liverpool วันอาทิตย์ไงแล้วมันจะมีเสื้อตัวหนึ่งผมใส่อะจะเป็นเสื้อสีดำแล้วเขียน walk on walk on เงี้ยทุกเช้าวันอาทิตย์ผมจะใส่โอเควันเสาร์อาจจะเฟลจากธุรกิจนู่นนี่มาพอใส่เสื้อแบบเออ walk on walk on วันจันทร์ก็ลุยงานต่อกำลังใจมันสำคัญที่สุดแล้วครับ ก็ต่อยอดให้มันดีขึ้นครับก็จากร้านสามสาขาขายในจังหวัดลำพูนผมก็ขยายขายส่งไปทั่วภาคเหนือแล้วก็ทำเว็บไซต์ขายไปทั่วประเทศครับ เหมือนคนที่เชียร์ Liverpool ผมว่าไม่ใช่คนธรรมดานะมันต้องเป็นคนแบบอดทนอ่ะมันเป็นทีมที่มันแปลกมากอ่ะมันทีมที่แบบแพ้แล้วเราก็เชียร์ไม่มีทีมไหนหรอกมันไม่ได้แชมป์แล้วแบบคนแบบเชียร์มาตลอดเนี่ยโดนกระแนะกระแหนโดนถากถางก็ยังเชียร์อยู่อ่ะรอมาสามสิบปีอะครับว่าเอ้ยจะทำคาเฟ่ Liverpool แบบเฮ้ย passion มาอารมณ์มันมาเต็มอ่ะเออ feel มันมาแค่แค่ใส่เสื้อ Liverpool ลงรูปผมก็ดีใจแล้วอ่ะอยากลองอยากลองอะไรบางอย่างครับถ้าแบบมีร้านอาหารแล้วแบบเป็นสไตล์ Liverpool อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เชื่อว่าแบบในตลาดสักที่หนึ่งอ่ะมันมันต้องมีแฟนบอล Liverpool มีความสุขมากครับเหมือนได้เจอแบบคนที่แบบรู้จักกันมานานสนิทสนมกันอ่ะบางคนยังเพิ่งเจอวันนี้วันแรกเลยนะแต่มันเหมือนแบบมองหน้ามองตากันแบบโอ้โหเหมือนรู้จักกันมาแต่ชาติปางก่อนอ่ะคุยภาษาเดียวกันครับในประเทศอ่ะมีแฟนบอล Liverpool ก็มากกว่า สองสาม ล้านคนอ่ะ มันจะเป็นคาเฟ่สไตล์แบบสปอร์ตหน่อยก็คือเป็นถามว่าคนไม่เชียร์บอลมาได้ไหมเท่าที่สัมผัสลูกค้ามาเหมือนผู้ชายเชียร์บอลแต่ผู้หญิงกลายเป็นคนที่แบบเซลฟี่ถ่ายรูปเยอะกว่าผู้ชายผู้ชายจะมาแบบซึมซับบรรยากาศแต่ผู้หญิงนี่ขอเซลฟี่ถ่ายรูปละ แฟน Liverpool มีเยอะมากในประเทศอะฝากร้าน Spirit of Anfield ด้วยนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งใจเปิดมาเพื่อเป็นสภากาแฟของแฟนบอล Liverpool มันจะเป็น community ใหญ่ๆของสังคมคนเชียร์ Liverpool เลยก็มีกาแฟครับมีเครื่องดื่มพวกสเต็กสปาเกตตี้ของที่ระลึกของลิขสิทธิ์นะครับ อย่างหนึ่งต้องกล้าครับกล้ายอมรับกับสิ่งที่เราชอบจริงกับสิ่งที่เรารักจริงๆอ่ะถ้าแบบมันไม่รักมันไม่ชอบจริงๆมันทำออกมาไม่ได้หรอกต้องค้นหาตัวเองให้ได้อ่ะแปลกใหม่ใหญ่ดังครับถ้าคิดง่ายๆอ่ะคนอื่นเขาคิดกันทั้งประเทศอ่ะถ้าคิดได้ช็อตเดียวอ่ะยาวครับอยากจะคุยติดตลกเนาะคิดจะพักคิดถึงภาระ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ